รถเสียอีกแล้ว วันนี้โทรแจ้งช่างนะครับ มาซ่อมเปลี่ยนสายไฮดรอลิกให้สักหน่อย เพราะว่าน้ำมันมันหยดครับ เราก็ต้องซ่อมไปบำรุงไป ฮอดบ่ล่ะ วันนี้ทีมงานช่างไฮดรอลิกครับ ทีมงานช่างกี้เหมือนเดิมครับ ก็ชุดก่อนที่มาเปลี่ยน สายใต้ control ก็ ช่างกี้นะครับ เปลี่ยนสองข้างเลยนะครับ เป็นตัว สายน้ำมันย้อนกลับนะครับ ของ วิน รอกใหญ่รอกเล็กนะครับ ก็หยด มันแฉะๆนะครับ ก็เลยต้องมาเปลี่ยนสักหน่อย
ว่าสิมันได้ทั้งสองนี่ล่ะ
ป่งใส่เจ้าของได้บ่เนี่ย เอามันคือรวมโลเลโลเลสั่น มันเป็นสั้นบ่
เนี่ย
นั่นแหละไอตัวดำหลังหัวดำๆนะ
มันต้องเป็นจังซี่
บ่
เพราะว่าตัวนี้มันต้องหมุน
หมุนตลอดเวลา
เออมันต้องหมุนตาม
อ๋อ มันบ่ได้ยึดติดแค่เกาะไว้ซื่อ อันนี้มันเกี่ยวพ่วงอะไรกันมันไว้เป็นสายย้อนกลับอ่ะ
เออ ไอ้มันจะช่วย คือว่าต่อแล้วสโลปบ่ได้บ่
ของ อยู่ไหมอ่ะ จนสีเบิดแห้งแล้วสิ พออยู่ก่อนมันไปรถมันมีค่ารถ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว ซ่อมเสร็จไปแล้ว ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้คลิปถัดไปจะมีอะไรมาให้ชมอีก คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ